เดี๋ยวส่ง GPS ให้ฝากบอกคนในแก๊งเราด้วย งั้นเอางี้ เคไลไม่ต้องพูดเลยเคไลอยู่เฉยๆ เดี๋ยวพี่ออกมาจี้มันแล้วพี่พูดทั้งหมดเอง โอเคไหม
ไม่มีแผนอื่นแล้วหรอครับ
ไม่มีละ นี่แหละแผนสุดท้ายแล้ว
คือ สินสอดที่พี่เฉินปล้นไปมันเยอะแล้วนะ
พี่บอกแล้วพี่ต้องการให้มันไม่เหลืออะไรเลย
แล้วถ้าเคไลไม่ร่วมมือกับพี่เฉินตอนนี้แล้วจะเป็นยังไงอะครับ
พี่หวังว่าเคลาจะไม่ทำให้มันยากกว่าเดิมนะ
เสร็จแล้วเหรอ
ถือว่าพี่ขอละ
ไปเครียดไปคลายเครียดดีกว่าไปปะ
เครื่องหลอดอ่ะเขาต้องไปเอาก่อน
เออไป
มาเดินทางมาขนาดนี้แล้วพี่ถอยไม่ได้แล้วอะ
เคไลรับโทรศัพท์ได้ไหมครับ เคไลรับโทรศัพท์ได้ไหมอะ
ใครโทรมา
อา อาจูโทรมา
รับแล้วบอกให้ ปิด GPS แล้วบอกให้มาเจอเคไลแค่2คน บอกว่าเคไลอยากคุยด้วยเพราะว่าคนเยอะมันวุ่นวาย
ปิดอะไรนะ
บอกให้เขาปิด GPS แล้วบอกให้เขามาเจอเคไลแค่2คน เพราะว่าเคไลไม่อยากอยู่เยอะมันวุ่นวาย
ฮัลโหลได้ยินแล้วครับ พี่อยู่ไหน ฮัลโหล พี่อยู่หน้าสนอเหรอ
บอกว่าเราบอกไปเลยว่าเรา มาคลายเครียดอยู่ที่บ้านหลังนึง
หลังนึงน่ะ ได้ยินไหม ฮัลโหลเพิ่งได้ยิน เคยมาคลายเครียดอยู่ที่บ้านหลังนึงน่ะ
บอกว่าเดี๋ยวส่ง GPS ให้
เขาถามว่าที่ไหน
บอกเขาว่าถ้าพี่จะมาพี่ปิด GPS ด้วยนะหนูไม่อยากวุ่นวาย
ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล
พี่ว่าน่าจะโทรศัพท์ดับมั้ง
อ้าย คือเขาบอกให้ไปหน้าสอนอน่ะ แล้วเขาก็ไม่พูดอะไรเลยอะ
ก็โทรบอกเขาไปสิว่าเราไม่อยากยังไม่อยากไปตอนนี้ บอกว่างานเมื่อกี้ที่มันพังยังรู้สึกไม่ดีอยู่เลย พูดไป
ซอโทรมา ซอโทรมา
บอกว่าคุยกับเฮียเฉินอยู่
ฮัลโหลซอได้ยินครับ อืม อะไร อยู่กับอาเฉิน เดี๋ยวนะ อาจูให้ถามเหรอ จะตอบว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวแค่โทรกลับได้ไหม ซอเดี๋ยวแค่โทรกลับได้ไหม
รออยู่รถแป๊บนึงนะ ถึงไม่รอก็ลงไม่ได้หรอก
ขับมึงอย่าเพิ่งไปด้วยนะ
กลับมาเอายาก่อน
ฮะ
มึงอย่าเพิ่งไปไหนด้วย
โอเคพี่ แล้วก็
รอตีวุฒิก่อนวันหนึ่งฮะว่า
พี่แคปซูล B แคปซูล B กับ A ผมมีอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวมาเอาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อาจูว่าไงว่าไงครับ
พี่เฉิน เคอะไรไม่ทำ
เคไลต้องท
เคอะไรไม่อยากทำแล้วพี่เฉิน
ำมาถอยหลังไม่ได้แล้วเคไล เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของเคไลกับอาจูหรอกแต่ว่ามันเป็นเรื่องของพี่กับอาจูเลยแหละ
เล่นเปล่า
ฮัลโหลโทนี่
เล่นเปล่าอ่า
เอาคามาโชแล้วมาหาพี่พี่ส่งจีไปแล้ว
อ่า โอเค
เตรียมน้องๆมาเลยแอบตามหลบแถวๆนี้ไว้
มันเป็นเรื่องของพี่กับอาจูทำไมพี่ไม่แต่งกับอาจูเองอะ
พี่ไม่ได้รักมันแต่พี่เกลียดมัน
หนูก็ไม่ได้รักเขาแล้วหนูยังแต่งกับเขาเลยอะ
แต่พี่ให้หนูแต่งจริงที่ไหนเราก็ไม่ได้แต่งจริงซะหน่อย เอาหน่าแค่ทำงานแล้วก็จบไป โอเคไหม
ถ้าหนูไม่ทำพี่จะทำอะไร
ครอบครัวเราจะเดือดร้อน เพราะว่าลุงรามทำให้แผนมันพังมาถึงแบบนี้ ลุงรามเป็นคนอุ้มมาจูแล้วหนีไปหนูรู้ไหมมันจะทำให้วุ่นวายขนาดนี้คนของพี่โดนจับไป5 คน ถ้าไม่ใช่เพราะลุงรามแล้วเป็นเพราะใคร ฮะ
ลุงเขาไม่รู้หรือเปล่า
ไม่มีไม่รู้อ่ะเขาจงใจทำ นี่พี่ไม่อยากจะพูดให้เรารู้สึกไม่ดีนะ แต่ถ้าไม่ใช่เพราะลุงรามอ่ะคนของพี่ไม่โดนจับแบบนี้ เรื่องจะไม่มาถึงขนาดนี้ มันคงเคลียร์จบไปตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว
ถ้าเราว่าหนูไม่ทำ พี่จะทำซอกับลุงเหรอ
ใช่ และคนอื่นที่เข้ามาช่วยด้วย หนูก็เลือกเอาแล้วกัน ว่าจะทำงานนี้ให้จบ หรือจะให้คนอื่นเดือดร้อน จะทำไม่ทำ
ทำครับ
ก็แค่นั้น ส่ง GPS ให้อาจู ส่ง GPS ให้จู
ครับ
บอกเขาว่าให้มาหาหนูหน่อยบอกปิด GPS มาด้วยหนูไม่อยากวุ่นวาย โทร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  ส่งให้ GPS แล้วที่เหลือก็โทร ฮัลโหลว่าไงฮัลโหลว่าไง ว่าไง
ถึงแล้ว
ไหนวะ
นี่ไง 0.4 ไมล์แล้วเนี่ย จะเลี้ยวแล้ว
เออไหนไหน
3 2 2
สองเฮียอะไรอยู่ไหนนะ
นี่ไงเลี้ยวมาแล้วเห็นหรือเปล่า
ไหนวะ
นี่ไงอยู่ไหนอ่ะ
มึงอยู่ไหน
ก็ได้อยู่ที่ GPS ไงที่ส่งให้อ่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
ฮัลโหลได้ยินไหม
เดี๋ยวผมพูดจก
ฮัลโหล ส่ง GPS ไปให้แล้วอ่ะ อยากอยู่ อยาก อยากอยู่ที่ไม่เจอใครอ่ะ ถ้าพี่อยากทำพิธีต่อก็ มากับ บาทหลวง ก็พอ
เฮียละ
โอเคไหม
ร้องไห้เหรอเรา ร้องไห้ทำไม
ไม่ครับ
เป็นไรใช่ไหมเนี่ย เสียงสั่น
แค่โอเคครับ แค่อยากแต่งงานกับพี่ ถ้ามันดีกว่านี้ก็คงจะดี
พี่เต๋อโทรมา ใช่เหรอ รับโทรศัพท์กันมัน
ครับ
จะให้พี่สัญญาว่าอะไรว่ามา
อย่าทำอะไรซอกับลุง
ถ้าเคไลทำตามที่พี่บอก ฮัลโหลว่าไอ้หลง
ต่อ
โอเคครับ
เอาไงต่อ
ตอนนี้มึงอยู่ไหนไม่ต้องแล้วตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วหลง
กูอยู่ผับกูอยู่ผับกูอยู่ผับ
มึงรอกูที่ผับ
เออ
เดี๋ยวกูรีบไป ตอนนี้อาจูกำลังมาถูกต้องไหม
ใช่ครับ
หน้าที่ของเราไม่ต้องพูดอะไรเลย ให้อาจูมันเข้ามา ถามมันว่าปิด GPS บอกอย่าลืมบอกมันปิด GPS ด้วยนะ บอกหรือยัง โทรไปบอกอีกรอบ
เดี๋ยวพิมพ์ข้อความ ต้องโทรได้วยเหรอ
โทรบอกอีกรอบบอกให้มันปิด GPS เฮ้ย พวกมึงหลบรอแถวนี้เลยหลบไปหลบไปหลบไปหาที่หลบไปหาที่หลบเดี๋ยวกูบอกให้บุกแล้วบุกไปหาที่หลบไปหาที่หลบเราไม่มีอะไรเสียแล้วไปหาที่หลบไปหาที่หลบ
ฮัลโหล มายัง
เอาพี่ลองไป เด่นลาม
ไป GPS ด้วยนะ ไม่อยากให้ใครมาวุ่นวายอ่ะ
แล้วพวกลุงรามให้มาไปไหมเดี๋ยวไหม
ไม่ต้อง
ไม่ ไม่ต้องพาใครมาทั้งนั้นอ่ะ
ทำไมเราไม่มาหน้าสอนอ
ก็บอกแล้วว่าไม่อยากวุ่นวาย
ดีมาก ดูให้เป็น story ครับคนดูผมบอกเลยว่าเรื่องเนี้ย
กับพี่ตำรวจวิ่งเยอะมากเลยนะ
สนุกกันอีกยาว ผมบอกเลยผมบอกแค่ว่าสนุกกันอีกยาว
ก็อยู่กันแค่สองคน
จริงๆรอดูเลยผมบอกเลยว่ารอดู
เคไวคงจะปล้นพี่ได้หรอก
โทรได้กูเอาใจกูแค่ <laughs> ตามไปดูได้นะครับตามไปดูพี่สวนได้ครับตามไปดูพี่สวนกันได้นะพี่สวน stream นะไปตามดูพี่สวนกันได้นะครับ คนดูจะได้ดูมุมมองหลายๆฝั่งจะได้เข้าใจ นะครับจะได้เข้าใจ เป็น story นะครับดูให้มันเป็น story นะครับ ว่าไงบ้างสรุปว่าไง
เขาบอกว่าโอเค
มาคนเดียวปิด GPS ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค เราแค่ทำตามที่บอกทั้งหมด พี่สัญญา และถ้าพี่สัญญาพี่จะไม่ผิดคำพูด
สัญญาว่า พี่ฉันจะสัญญาว่าอะไร
สัญญาว่ามารีกับลุงรามจะไม่เป็นอะไร
สัญญาว่าพี่จะไม่ทำอะไรคุณลิเบอร์ตี้
ได้สัญญาว่าจะไม่ทำอะไรลิเบอร์ตี้ ไป ขึ้นมาได้แล้วไป มานี่มาเร็ว เข้าไงวะนู่นนู่นทางนู้น ส่ง GPS ให้มันยังส่งยังให้ยังเข้าไปอยู่ในนี้ส่ง GPS ไปส่ง GPS เข้ามาอยู่เนี้ยส่ง GPS เฮ้ย จุดที่อะไรวะเนี่ย เอ้า จุดขายไม่กัญชา กับโคเคน ไอ้เหี้ยเล่นมาตั้งนานกูเพิ่งรู้
ฮัลโหลนี่แล้ว อ่าขึ้นมายัง อยู่ชั้นสอง
สองแล้วไหนอ่ะ
อยู่ข้างในน่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงเห็นคนใครไม่รู้
หึ พี่เห็นใคร
ใครวะไอ้เหี้ย เห็นกูเหรอวะกูหลบขนาดที่เห็นกูอีกเนี่ย เห็นพี่อะก็เหี้ยแล้ว
ไม่เชิญจะแทงกัน
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนโทรหามัน
ไอ้เลยโทรกูจะกินไง
เดินออกมานี่มานี่ หมดทางแล้วมานี่
พี่เธอ อย่าทำพี่อะไรนะ
ทำตามที่พูดแล้วจะไม่โดนแทงเดินไป